นั่นโน้ตโต
หูฉันโอ๊ยเจ็บจังเลยอ่ะโอ๊ยเจ็บ
นั่นเสียงอะไรนะ
โอ้ยเสียงอะไรวะเนี่ย
หูอ่ะ
Get us a boy.
โอ้ย
What does so? What a guy.
Test test เอาละเอาละที่ว่าสวัสดิ์เหล่าผู้ใช้พลังจิตทั้งหลาย ไม่ต้องตื่นตกใจไปหากร่างกายของท่านมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง หรืออยู่ดีๆ ก็มีพลังวิเศษเหนือธรรมชาติขึ้นมา นั่นคือพลังจิตที่มีมาแต่กำเนิดของคุณ และตอนนี้มันได้ถูกปลุกขึ้นมาแล้ว พวกคุณคืออนาคตของโลกใบนี้ และเรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อนรับนักเรียนผู้มีความอัจฉริยะจากทั่วทุกมุมโลกเข้าสู่ Savant Academy สถาบันการศึกษาของผู้ใช้พลังจิตที่พร้อมจะมอบความรู้ ทักษะ ความสามารถที่จะพัฒนาพลังของพวกคุณให้อยู่เหนือกว่าผู้คนบนโลกนี้ได้ หากสนใจแล้วก็อย่าลืมกรอกแบบสมัครกันเข้ามาล่ะ แล้วมาดูกันว่า ใครคือผู้ใช้พลังจิตที่แข็งแกร่งที่สุด